แม่อังนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับแล้วก็มาโดยวันนี้ต้องขอบคุณจริงๆสำหรับ เวิร์คพอยต์แล้วก็ยุ้งข้าวเรคคอร์ดที่ทำให้มีนักร้องหนุ่มคนนี้เกิดขึ้นณ โลกดนตรีแห่งนี้นะครับนั่นคือ
แม่แอวคิดถึงนะ
ถือว่าเป็นดาวดวงสวยเลยทีเดียวที่ได้กำเนิดเกิดขึ้นในวงการเพลงนะครับตอนนี้ถามนิดนึงไปทำอะไรกันเนี่ย
เมื่อไหร่ได้มา
ทำอะไรกัน
มาลุมดูอะไรกัน มาลุมดูอะไรกันนะคะ
ตรงนี้คงจะได้เวลาแล้วเพราะน้องต้องไปอีกงานหนึ่งครับ
ขึ้นแล้วนะคะ
ท่านผู้ชมที่เคารพ
แม่พร100อ่ะ ขอบคุณนะคะ
สำหรับนักร้องหนุ่มคนนี้ อุปสรรคมากมายใช่ปัญหา หนุ่มน้อยคนนี้ก็ฟันฝ่ามาจนได้ ด้วยจิตใจที่มุ่งมั่นเพราะฝันใฝ่ จนได้เป็นแชมป์200 สมัย และนั่งอยู่บนบัลลังก์ใจของทุกคน แชมป์ไม่หมดหนี้200 สมัย ไม่ใช่ได้มาเพราะโชคช่วย แต่มาด้วยความสามารถ
ชื่นใจนะคะ คิดถึงแหละหายดีหรือยังคะ
ของนักร้องหนุ่ม ที่ทุกท่านให้ฉายาเขาว่า ลูกชายแห่งชาติปรบมือดังๆต้อนรับไรอัลกาจบัณฑิตครับ
สูตรชมพูนะคะ แบ่งพันไปแล้วนะคะ ของแม่พิชภาและแม่นิตยานะคะ แม่สุกัญญา200นะคะ ขอบคุณค่ะ ให้พี่ไปบอกวงไหม เดี๋ยวหนูไป ถ่ายรูปอีกแล้ว ถ่ายรูป อยากเจอ
ปรบมือดังๆกับไรอัลกาจบัณฑิตครับ